บอกแน่นๆน้องอูเก็บนะ เก็บบ่ได้หมดเด้อค่ะ เมื่อ นี่ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซอง Oulongxan เนาะอูมาเก็บผักอยู่สวนแล้วก็มาแบก ยางซวยโต้ยซีเบียเนาะ
อืม
แล้วมาเจอเห็ดทุกคน
สุดยอด
อันนี้แม่โต้ยบอกว่าเป็นเห็ด เห็ดตาบฟานมาสัน มาเบิ่งแม่ทุกคนใกล้
ส่วนเขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดตับแดงเฮ็ดตับอะนะนั่นเนาะ
ๆบางคนก็เอิ้นเห็ดตับเห็ดตับแดงนี่ ออกอยู่สวนน้องอูหลายเลย
ยังเหลืออยู่ลุมมันอีกบ่ไกลหลายแม่จันไว้อยู่ส่วนนี่บ่ไกลหลายแม่จันว่า สบายเด้อทุกคนเด้ออยู่ทางหลังกล้องมื้อนี้
นี่ ไปเดี๋ยวเราลงไปเก็บทางลุ่มอีกมีอีกไป
ไป เมื่อกี้นี่เขาย่างขึ้นมาแล้วก็บ่ได้สังเกตเนาะแต่ละเทื่
แม่น
อย่างกายกับกายไปซื่อๆแล้วก็ไปเห็นเฮ็ดบักหลายเนาะ
ไป
ปวดขาเบิดแล้วตอนนี้
บอกกันเต้ยบนนั้น
อืมบ่แม่นมันสิเน่าหรอบ่อ้วนนี่
เออธรรมดามันต้องเป็นเมื่อวานนี่พอดีนะ เพราะว่าเห็ดนี่มันขึ้นปุ๊บแล้วแบบ บ่เกินไก่แรงด้วยซ้ำมันก็เกียบเน่าอะนะ
โอ้บักหลายเด้นี่ปกตินี่
แม่น
แต่ว่าแม่จันก็บ่กล้ากินแม่จันว่า แต่ว่าเขาเจ้าว่าเฮ็ดอันนี้มันบ่แซ่บซ้ำเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดเฟืองเนาะอูเนาะ
โอ้บ่เฮ็ดเฮ็ดตาบ
เออบ่แซ่บต้องเฮ็ดตาบลง
มันไม่จะเป็นรสชาติซื่อๆเพิ่นบอก
แม่น
ไปลงเจาะอีก
ยังมีหลายอีกอยู่ทุกคน
จะไม่ไกลตัว
หลายอยู่เด้ที่จริงต้องฮื้อๆออกเบิ่งดีๆเนาะ
นี่
เอาไปพกแกงนึงพอแล้ว
เน่าหมดละ เมื่อวานนี้ซื้อมาแล้วบ่กล้ากิน เอาให้แม่โฮดหมด
อยู่นี่ธรรมชาติเขาบ่ได้ใส่ยาใส่หยังเขาเลยสิเอาไปกินเนาะอูเนาะ
อืม ลองแกงหน่อยนึงเนาะแกงตอนที่เขาได้เลยเนาะ
ลองมันก็ได้
ลองเบิ่ง
เขาจะว่าเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนว่ะ
บ่ลวกก็ได้ข่อยว่ะ
เคลียร์ๆบางดีๆคือสิมีอีกจังได๋
ถ้าเมื่อวานนี้ดอกแข็งนี่
เคลียร์อีกก็มีอีกอยู่ได้อูคำ
เออพี่อยากเพื่ออะไร
อยู่นี่บ่หลายอยู่นี่ โอ้อยู่นี่อีก
แม่น
เก็บเห็ดไปแกงกินสวย ถ้าใครฮู้คอมเมนต์บอกได้เลยทุกคนเด้อว่าอันอยู่บ้านพุ่นเขาเจ้าเอิ้นมาจังไดเนาะเพราะว่าอยู่พี่นี่ก็
แม่น
แม่ตัวออกว่าเห็ดตับฟานว่าซั่นบางคนก็ว่าเห็ดตับไฟบางคนก็ว่าเห็ดตับแดงว่าซั่น หลายเห็ดตับขนาดเนาะ ได้อยู่จะบอกแกงนึงหั่นเนาะ
ได้อยู่ค่อยเก็บไปแล้วล่ะนี่ มันครบ
เห็ดอันนี้เด้
เออเมื่อกี้ค่อยเก็บไปได้ละ
อ๋อ
อืม
เนี่ยสิเอาดอกไม้ให้ค่อยวะ
บ่ นี่
ข่อยมักอยู่ที่ผู้สาวเก็บเห็ดนี่
แม่นบ่
อืม
ยกเว้นคอย
นี่
โอ้ คนเก็บเพชรคนนั้นต้องใส่เสื้อแดง ใช่ไหม
แม่นแล้ว
ส่งส่งให้เลย
บ่เอาหยังหลายเดี๋ยวนี้เมื่อย
ไปเมื่อพอดี
ไปทุกคน
เรื่องการอยู่
ไปหาเฮ็ดแนวกินนะทุกคนเนาะ
เมื่อไปอาบน้ำแล้วก็แต่งกินกินข้าวก่อน
แม่นแล้วโต่ยก็สิไปซักเครื่องซักของซักเกิบไว้เพื่อเกี่ยมออกเดินทางคันว่าบ่ซักไว้ บ่ได้นะทุกคนนะมันเมื่อยแฮง
นี่มาฮอดเฮือนแล้วเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เราก็สิมาซุปผักกูดง่องกินข้าวสวยเนาะแล้วก็สิทอดไข่ให้โต่ยเพราะว่าถ้าบ่มีซีนนี่โต่ยจะกินข้าวบ่ค่อยอิ่มทุกคนแล้วก็สิเฮ็ดซุปผักอันนี้แล้วก็สิทอดไข่เนาะให้ซุปผักนี่เดี๋ยวน้องอูจะเอาให้ทุกคนเบิ่งว่าน้องได้หลายได้น้อยส่ำเด้อโอ้ ออกแน่นๆน้องอูเก็บนะ เก็บบ่ได้หมดเด้อค่ะ เมื่อยก่อน ก็เลยมา ไปหอบยางช่วยโต่ยแล้วเราก็มาซะสวยและหิวข้าวพุ่น บ่ก็หลายคันไปเก็บอีกก็ได้อีกอันนี้อยู่สวนน่ะ นี่ อืม พุ่น ป๊าด ผักนอก ผักนอกสิผักกูดง่อง อืม นี่ จนเต็มสามบักใหญ่ๆพุ่นน่ะ อูเก็บคนเดียวไอ้นี่ใครแม่ไปเก็บเอาอีนี่โอ้แฮงบ่เฮอว่านี่นะพุ่น พูนน่ะทุกคน ผักหลายแท้หลายว่า เต็มสามบักเยอะซุปหมดนี่แหละเฮ็ดกินแซ่บๆเบิ่ง โอ้ นี่ โอ้ หลายแฮงพุ่นน่ะ วันนี้สิมาเฮ็ดซุปผักกินเนาะซุปผักกูดง่องซุปแซ่บๆนี่ ผักบักหลาย ล้างดีๆ อยู่เวียงจันทน์นี่ซ้ำนี่นี่ห้าแสนบ่พอบ่ได้บ่บ่พอได้อันนี้นะผักอันนี้อยู่เวียงนี่บ่แพงๆนี่นี่ หากินบ่ได้ได้กินก็บ่แซ่บทุกคนเพราะผักอันนี้เวลาเก็บมาแล้วเราต้องได้เฮ็ดกินพร้อมคันถ้าบ่เฮ็ดกินแล้วมันสิแข็งฮะ
แม่นว่า กูดว่าเออ
กูดง่อง
โอ้ลวกต้มซุปแล้วมาผัดเนี่ย
เนาะผัดก็แซ่บ
เฮ็ดผัดน้ำบอกเฮ็ดผัดน้ำเฮ็ดเอานั่นน้ำบอกข่อยสิเฮ็ดผัดให้
อืมค่อยสิเฮ็ดซุปค่อย
ข่อยสิแบ่งเออแบ่งให้ข่อยเฮ็ดผัดน้ำ
เอาไว้กินแรงเด้ของหลาย
ผัดใส่อันนะ ผัดใส่หมูแล้วก็ไว้กินแรงเลยก็ได้
อ่า
กินอันนี้ค่ะหิวข้าว
เอาถ้วยมาแบ่งแม่คันเจ้าสิพัดนะบ่จำเป็นต้องลวกพัดเลยคันสิพัดก็ได้
ล้างก่อน
นะแม่เนาะผักอันนี้มันก็เปื่อยสุกไว้อยู่เนาะ
พัดเลยบ่ลวกหรอก
บอกมัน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 บนุ่ม เอามาเลยไม่เห็นใส่นี่นะ
นุ่ม พัดเท่ากับเสื้อน้ำดิ
เอาไม่ได้ก็เอายิงเอาเอาเลย
แบ่งตัวเอาเอาเอาถ้วยอันนี้มาแบ่งแม่คันสิเอานะ บ่เฮ็ดซุปมาได้บ่ซั่นน่ะเฮ้อ
ซุปไหม
เฮ็ดซุปแล้วก็ทอดไข่กินเนาะ ผักอันนี้
อ่าเย็นเจี๊ยบ
โอ้ยหม้อกับฝนละ โอ้ยผักถึกผักค่อยนี่
เอากันที่เกิดที่เป็นอย่าง
เอาออกคนอย่าไปนิ้วอย่าไปนิ้วดู
งับไปดิ
โอ้แต่ย่อยนี่มากวนน้องอู้ทุกคนเลย ตัวนี้เห็นบ่
แบ่งเลย บ่ต้องใส่เบิด ค่อยพัดน้ำ อืมพอละ แบ่งไปแบ่งมาอย่างบ่ต้องใส่เบิดแล้วก็แล้ว พอแล้ว
ค่อยสิเอาอันนี้เดี๋ยวดู นี่นะ
ที่เอาอันนี้ว่าฉันยุ่มบักใหญ่เมื่อกี้นี่
โอ้จะพัดน้อยเดียวก็พอละ
อืมพอละ เจ้ากระยางไปในพัน
ก็บ่ยากดอก
มันห้อยกับมีวะ
นี่ทุกคน ลวกแท้ หูดน้ำเนาะ หูดน้ำมัน
เอออะไรลวกให้มันรอดได้
เออ ต้องลวกให้มันสุกๆเด้ทุกคน
ลูกไปเฮ็ดดอนเฮ็ดบะลู
เห็นเอ่ย
ป้ายางเยอะขนาด
เนี่ยเก็บมาจากเส้นเดยวกินหูนี่ นี่ ป้ามีจนเต็มสามน้อยแม่ลวกมา
เฮ็ดแต่เฮ็ดว้าอย่างวะ
ป้าคักขนาดตัวย่อยเส้นอย่าง
เฮ็ดขั่ว
โอเค โอ้
ไอ้มันติดก้อนใส่ปุ๋ยมา
ปล่อยให้มันเย็นก่อนทุกคนแล้วค่อยมาเฮ็ดซุปเนาะ
ต้องได้นอนแล้วมื้อนี้บ่สิบ่นอนสวย
อืม นี่ตัวย่อยสิคั่วผักกูดโอ้ทุกคนบ่เคยกินคั่วผักกูดจักเทื่อเลยคั่วผักกูดอันนี้
โอ้มันก็แซ่บเกินไปแล้วแหละ
เจ้าเคยกินแล้ววะ
เคย
โอ้
ต้องต้องขั่วใส่น้ำมันหอยได้ล่ะถึงสิแซ่บ
แม่น้ำมันห้อย ฮะ
น้ำมันห้อยกันนี้
ตู้เย็นว่ะ
มีตู้เซ่แม่คือเด้อ
เออ
อยากไปพัดใส่ประเทศกินเด้
มันก็แซ่บเลยอูคำที่จริงขั่วแล้วล่ะก็ยังแซ่บละข่อยใส่สิ้นหมูหน่อยนึง
อืม
เจียวหน่อยนึงใส่
นี่ใส่ลงไป
ขั่วหน่อยนึงก่อน จะอยู่น้ำไผ่ได้
ฮะ
จะว่าข่อยไปอยู่น้ำไผ่ได้
อยู่น้ำไผ่ได้
เอาข่อยว่ามาเก็ตขวมาแค่ยัง
โยมน้องคอยที่บอก
<laughs> น้องจะมาเก็ตเหรอ
อืมมากินครัว
มันง่ายดิแล้วมันก็แซ่บอีก
พ่อจ้อยเด้
อ่ะได้ตัว น้ำมันหอย
อ๋อ อันนั้น
คือเฮ็ดแม่ทอดไว้ไม่เฮียตรงนี้
หึ
อันนั้นคั่วนี่ลวกนี่
เออ
ไว้ให้พ่อแม่
กินรสนะ
อ๋อนั่นค่ะเลย
หลายแท้อะไรว่าเก็บไปขายได้เท่าไหร่ก่อนอูจะวะ
ป้า
โอ้บ่ได้ดอก
เก็บไปค่ายนี่ อัน อันห้าพันมันน้อยเดียวหนึ่ง
เออ
ว่ะ
จากเกียร์นึงเก็บผักเอา อ่ะตัว เอาใส่
เสียเลยเสียร้อย
อืม
ไปก่อน
ดอกหน้าเห็นบ่เขาต้มในลวกแล้วมันก็นุ่มจ้ะเขามาพัดมันก็นั่น
เดี๋ยว
จะย่านแต่มันแข็งนั่นแหละพัด
นี่มันจะ
เออเอาก็เสื้อน้ำ
พอมองวัน
บ่แข็งสิไปแข็ง
อันนั้นเด้อ
นะ
ว่าแล้วจงไว้ให้พ่อกินเด้อ
เออ
ให้มึงโอ้ย
อ๋อ
ไปอยากไปจงพ่อจ้อยที่ไปใส่
พ่อจ้อยจะไปเวียกละ
ว่ะ
พ่อจ้อยมากินข้าวแล้วพ่อจะไปเวียกต่อ
อืม
ไปแล่นยืมเงิน ว้ายเงี้ย
มันมาเก็บบักยากเนาะ
อืมเก็บบักยากๆเด้
ใช้ความอดทนให้ได้เก็บนี่
เอาน้ำใส่ไหมตัว
ใส่ก็ได้
โอ้โบใส่มาน้ำบ่ออกเด้
บ่
เออ เอาน้ำต้มผักใส่ไหมน้ำต้มผักไปต้มเมื่อกี้ไง
ถ้าเป็นสีแดงอูครับ
เออ ฟ้าฟ้าคอยเฮ็ดบ่ต้องเอานั่นบ่ต้องเอานั่นใส่ บ่ต้องเอานั่นพอพอโอ้ยเนาะบอกบ่ฟัง
เอาเนี่ยใส่
บ่ต้องเอาจอง ค่อยจะเอาน้ำให้มันฮูดบ่ค่อยบ่อยากกิน พอ
เครื่องปรุงมา
อ่า หุ่นแน่หุ่นแน่
ไม่อย่างพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ใส่ละอันนั้น
ฮะ
น้ำตาล
เออ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย อ่า
หวานหน่อยนึงที่สิแซ่บ กลมกล่อมอูมามิ
ซีอิ๊ว อืม
พัดมาเนี่ย
ซอสหอยใส่ละ
เอาเดี๋ยวพัดก่อนหน่อยนึง อ่ะใส่เล็กก็ได้มา โอ้ใส่น้ำหลายโพดอู
บ่หลายเดี๋ยวมันกลายนั่นพอพออู้เค็มเค็มเค็ม
คุณนี่ไม่รู้อะไรซะเลย
ปอ
คุณอูคำ
ซอสหอยมีความเค็มในตัวย่อย บ่เหลือบ่เค็มนี่
สดหอยมีความเค็ม ใจคนก็มีการเปลี่ยนแปลง
บ่เข้ากันตัวมันไม่ อืม
ความรักมันก็เหมือนการออกกำลังกายแหละครับ เมื่อเรารักใครสักคนแล้วก็ไปออกกำลังกายผอมแล้วเราเข้าไปจีบเขา
เริ่มบ่ฟิน
เสียน้ำไหลพูดไป ไหลเท่าไหร่วะ
โอ้ยเดี๋ยวมันก็นั่น
จะเสียไปสดหรออูคำจะเฮ็ดแกง
เดี๋ยวมันให้อบให้มันแห้ง
โอเคมาฝาหม้อปิดก่อน
ไป
มันมีฟินเลย
นี่ อันนี้เครื่องที่เราจะใส่ซุปผักเนาะ ก็สิมีหัวหอม กระเทียมจี้มะเขือแห้งจี้ใส่ ใส่แป้งนัวปรับตำบ่ให้มันฟง ประมาณนี้ ตำจนให้มันละเอียดเข้ากันไว้ทุกคน ก็มาซุปเนาะ ซุปผักซุปง่ายๆแบบลาวๆ นี่ตำแล้วแล้ว signature ปลาแดก นี่ปลาแดกต้มเมื่อกี้นี่ แล้วก็ คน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 ให้เข้ากัน อืม อืม นี่ นี่ หลังจากนั้นเราก็สิมาขยำ อืม
แซ่บเนาะ
อ่าแซ่บแน่นอน อืม แซ่บแท้เด้อ อืม มาแซ่บอีหลีทุกคน เอาปิ้งคือมาตัว
แม่นอุ่นมันหน่อยหนึง
นี่ บอกเลยแซ่บแฮงนี่นะ พอดีเป๊ะนี่รู้สึกว่าบ่ซิมก็ได้นะ
ผมมั่นใจไม่ได้ใส่
ฮะ
แบบความมั่นใจไม่ได้ใส่
ค่อยมั่นใจนะ <coughs> อืม อืม ซุปผัก
จะเห็นเกิดกระป๋องมา
อืม เคย นี่ แซ่บๆนี่ ป้าบ่ได้กินสุภาพคนโดน
อืมแซ่บ
ได้บ่
ทางรู้ข่าวมาเลย
นี่ มาดูสิ่งของตัวย่อยบังดู
ชิมก่อน ชิมซุปผักก่อน อืม
คันผู้ใดมักซุปผักอันนี้ก็มันแซ่บนะ
อืม อืมกลัวผักกระแส
ผักอันนี้ก็แซ่บนะ
น้ำซุปผักก็ต้องเอามาหูดเด้อ เป็นจะได้พ่องตัว เก็บจนตาปีน อย่างบ่หมด
อืมข้าวจ้อย
อืม
กินอันนี้ก็บ่หมดแก้วอันนี้
แซ่บอยากกินข้าวไหมอ่ะ
โอ้โห
เกือบสองโมงไหมจ๊ะ
นะ
อืม
เอาไปก็สวยนะ
แม่น
เอาไปปีขึ้นภูกัน
กินน้ำก่อน อื
จ้างของไหมจ๊ะรถไถไปส่ง
ม
อืม
เท่าไหร่
แซ่บยัง
อืม เงินเขาอยู่
อืม
เงินเขาอยู่
อืม
ก็ถึงงอย
อันนี้ก็เป็นยังไง
อืม
คั่วไม่เตา
อืมก็ไปหันนี่เลย
กินเบ้าเลยพันเนาะ
อืม
กินเบ้าละพันเนาะ
อืม นั่นเหลือพวกลังนี้เอาไปออกมา น้องเป่า
แม่มาละมอกับทั้งยังทั้งอันนึง
ถ้าถ้าผู้ใดเคยกินนี่สิฮู้เลยว่ารสชาติมันแซ่บแท้เด้อ
แซ่บ มันมีผักผักกูดอันผักกูดชนิดหนึ่งนะที่แบบ โอ้ยผักกูดอันนี้ว่าไปซื้ออยู่วังเวียงนะ ผักกูดง่องไว้ดิ
อืม
อันเดียวกันบ่วะ
อันเดียว
พอข่อยมันถ้าไปวังเวียงอ่ะซื้อแต่ผักกูดนี่แหละกับ
เขาได้เมื่อเลี้ยงสิเก็บมา ให้แม่สุก แล้วก็เสียสุกแซ่บอ่ะ
เฮาเฮาตื่นเช้ามาแล้วเฮาไปเก็บแล้วเฮาเมื่อตอนนั้นมื้อแรกแล้วเฮากินมันจังบ่แข็ง
อืม แมน
มันก็บ่ได้แข็งนะ
โอ้ตัวกันว่างไว้แข้งในตัว
ว่า
แข็งก็เลยมื้ออื่นเช้าแข็งก็เด้เลย
อืม อืม
แสดงที่ไม่ได้กินเนาะ
แต่นางคำมันเก็บกัน จะแข็งหน่อยนึง คันแม่เก็บแม่อ่อนน่ะ
พิดเอาพิดเอาคำ
อืมมา
หืม
มันได้
คันแม่ไปเพิ่มก็ต้องเข้าเลยเนาะ
อืมไม่ต้องกระติ้วแล้ว
โลห้าพันใช่ปะเออ
อืม
ขายเป็นกล่องพี่
ที่ไปได้โลห้าพัน
กอง
พอพี่
เขาขายเป็นมันน้อยๆนะห้าพันอะ
อืม
คันมาอัน
ว่าเจ้าเก็บมื้อนี้เจ้าได้เงินเท่าไหร่ทำมาขาย
โอ้ย เกินแสนนึงปะ
ดีตัวได้หอดแสนนะ
ถ้าเขาที่ทำ ผู้ใดแบบขี้ข้านเก็บยอดมันน่ะนั่งเก็บใบมันกับตอแหง
ใช้ใบมันเป็นอะไร
ใบมันก็แซ่บอ่ะ
อย่างคนอื่นจะกินใบอะทุกคน
น้องคางเอาใบอ่ะ
มันคำใหญ่ๆเลย
เอา ใบก็เอา
อืมใบมัน
อืม
บางทีมันจะอ่อนเห็นเราก็อยากเก็บ ใบ
แม่นผายท่งขึ้นเมืองมื้อเช้ามื้อแลงโอ้ยขานตีนคันมืออยู่จากใดเหมือนแต่ว่าบ่มีเวลาเก็บ
เก็บก็เรียกว่าแล้วเนาะ
ฟ้าเวียก
ส่งตัวแทนไปวะ
ส่งตัวแทนสู่ Oulongxan ไป
มาแล้วพัดเมื่อยแล้วบัดนี้บ่อยากเฮ็ดแล้วบัดนี้บ่อยากเฮ็ดแล้ว
ยังไงเดี๋ยววะ เดินทางมื้ออื่นนี่เขาจะใช้สมบูรณ์นะฮะ
ฝนคือจะตกหำหมอ
ลู่ทุดท่าโทมเพราะฮะ เนาะ อาจจะได้นอนท่าโทมคืนหนึ่งแล้วค่อยไปเสียงขวาง
ลูกที่ไปทางพี่บ่
แม่ สิพาทุกคนไปเบิ่งวิถีชีวิตคนทางพุ้น เขา ช่วงนี้เขาดำนาเนาะ
มาขั้นไหนเนาะ
นาเอาข้าวมาให้แม่เลย ตกเอาบอลล่า
กินข้าวได้เหรอ มื้อนั้นมาสุกกินข้าวก็อาสวย ลูกกินแต่ปั้นเดียว หมดเลย
เนี่ย
อยากกินเจียวแมงดาแล้วมันเนี่ย
อืม
แม่มัน เอาช่วยให้ทำ
ปลา
อ่า
น้องพอ อะไรมา
น้ำเจียวมะเขือก็แซ่บ
อืมครับตะกี้อู้คำให้กินเฮ็ดเผ็ดมักเผ็ด
เดี๋ยวนี้เบามือ
อืม
หูดำซาหูดกับวงมาให้อยู่
เพราะจ้อยพูดบ่ได้ใจยอมมาช่วยไม่พูดเลย
ออกเป็นสีนะนี่เนาะผักไง
อืม
มีแหงให้แล้ว เนาะ
คล้ายกินน้ำต้ม ใส่จอกเหรอใส่จอกหูบ่
คักกับบ่วงคัก ตรงนี้บ้านอู้เขาหน้าฝน ฝนตกอ่ะ ฝนตกยังไง ไปสำเหนือกับตัวครั้งนี้ อาจจะลองใส่พาสปอร์ตข้ามด้านโตชายแดนอัน ตัวอยู่เมืองเวียงไซฮะล่ะ ตอนไปกับอันพี่อันแน่กับตุกบุได้ข้าม
ที่จริงเขาเอารถจักรไปแบบบริเวณใกล้เคียงกันได้เลย
เรามึงเหรอ
อืมรถข่อยยังอันนั้นเถอะบ่ได้ทะเบียนนะ
ต้องหาฝากรถนำด้านก่อนเข้าไป ไปครั้งนี้อาจจะเป็นเดือนสองเดือนพอนะ เพราะว่า ไปสำเหนือมาแล้วขี่รถจักรลงมาฮอดปักสันแล้วสิเลี้ยวไปใต้เลย
ไปรถก็บอกเขาว่า
ฮะ อหย่าง
ได้ได้มาทางนี้มาทางปากซันแล้วก็ไปไตบ่
อืม
มันมีทางออกทางใต้พอเลย
ออกมาทางปักซันก่อน
ไปสำเหนือมันสามารถเอาสองทาง หนึ่งมาทางเมืองเฮียมแล้วลัดเอาหลวงพระบางสองออกมาทาง เชียงขวางเนาะ แล้วออกปักซัน
ที่ผ่านอ่ะ มันที่ผ่านอ่ะท่าเมือง
ผ่าน การเที่ยวนี่เฮ็ดให้เราแบบ ทางในลาวแบบเส้นหลักๆแบบไปหั้นไปนี่น่ะค่อนข้างที่แบบว่า ฮู้เกือบหมดแล้วตัวเราเนาะ
แม่น
ค่อนข้างที่แบบมีความรู้เรื่องเส้นทางการไปเที่ยว
คือไปอันนะซ้ำเหนือนี่โอ้บ่ต้องบอกก็ได้
บ่ต้องบอกก็ได้คือเส้นทางซำเหนือนี่คือไปมาหมดละ อู้เหลือแค่เมืองกวนที่ยังบ่ได้ไปเดี๋ยวนะไปหมดละแต่ครั้งนี้คือน่าจะไปให้มันฮอด
ผู้ใดฮักมันก็เป็นตะแพงมันก็เอาคนนอนพี่มันแต่หัวลงเลย
ลูกสาวจอย
ก็แพง
หลาน
บ่ได้เลี้ยงได้แต่ว่าเอาบนอื่นมา
อืม บ่ได้เอามันมาเอง
มามาเราได้กินดิมีคนหยอกแล้วอ่ะ
ความมาแซ่บทุกคนเด้อ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้อู้กับตัวในคลิปต่อไปเด้อมื้ออื่นนี้ก็ที่เดินทางอะ ที่ลาแม่กับพ่อไป ตามหาความฝัน
ข้าวอยู่ที่เบิดติบแล้วอู้
ไม่ได้ตามหาความฝันหรอกเป็นคลิปหาเงิน
ตามหาเงิน
<laughs>
ตามหาเงินใส่มี
อืม
บ่ฮู้กับโต่ยสิ ครั้งหน้าสิเจอหยังก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนสบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย